ครับ สวัสดีครับ บ่าวเวย์ คำเกิ้มพาเลาะ มื้อนี้มาเลาะแถวจงวานนะครับเนาะ หรือว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะ ภาษาอังกฤษนะครับเนาะ อยู่ฝั่งฮ่องกงนะครับเนาะ ที่ข้างหลังนี่เป็นคล้ายๆ พระที่นั่งอนันตสมาคมเมืองไทย อยู่ฮ่องกง แต่ที่เป็นตึกแบบนี้นะครับเนาะ นี่บ่าวเวย์ยังบ่ฮู้ว่าอิหยัง เกี่ยวกับอันของรัฐบาล สำหรับหลังจากตึกนี้ไปปู๊น มันเป็นคล้ายๆ สภา รัฐสภานะครับเนาะ แต่ตรงนี้เป็นคล้ายๆ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับเนาะ พาไปดูบรรยากาศรอบกันแล้วกันนะครับว่า ครับ เดี๋ยวบ่าวเวย์พาเลาะฮ่องกง สิพามาเลาะแถวจงวานนะครับ ในนี้ก็สิอันธนาคาร HSBC นะครับเนาะ เป็นธนาคารใหญ่ฮ่องกง อยู่แถวจงวาน อยู่ใกล้ๆ กับ เขาเอิ้นว่าตึกเกี่ยวกับอันที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ หรือว่าฝ่ายบริหารของฮ่องกงนะครับเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ คล้ายๆ กับพระที่นั่งอนันตสมาคม รัฐสภาก็ที่ประชุมรัฐสภาที่อีกบ่อนหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ไปพาย่างแถวนี้ก่อนก็แล้วกัน จงวานนะครับเนาะ เจ้าหน้าที่มันกำลังเลิกงาน สิเป็นคล้ายๆ ว่าสร้างสมัยอังกฤษปกครองฮ่องกงนะครับเนาะ คล้ายๆ ว่าเป็นที่ทำงานของฝ่ายบริหารนะครับเนาะ อยู่ตึกนี้แหละ เดี๋ยวผมสิย่างพาเลาะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับนะ นี่เพิ่นทำงานอยู่พุ้น เพิ่นก็ถึงเลิกงานนะครับนะ ครับ ยังย่างอยู่แถวจงวานอยู่ ออกมาทางไกลๆ ครับ ก็สิย่างเล่นแถวๆ นี้แหละ เพราะว่าสิย่างเบิ่งเลาะบรรยากาศแถวจงวานนะครับนะ ช่วงนี้ ครับ กำลังย่างขึ้นบันไดมา ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้ง เอิ้นหยัง ช่วงนี้โควิด หายใจยากแน่ ครับ ก็เลยย่าง นี่ก็มีเต็มหนึ่ง อ่ะ ต่อกันแล้วกัน เพราะเมื่อกี้นี้ แถวนี้อยู่ ย่างไป ICC Mall นะครับนะ เห็นบ่ ITC นะครับเนาะ เป็นห้างที่คนไทยมาเดินมาซื้อของ อยู่ตรง เขาเอิ้นว่าจงวานนะครับเนาะ เส้นจงวาน ก็จะมีขายพวกของหลายๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับเนาะ แล้วก็ตึกนี้ก็สิมี สมัยก่อน บ่แม่นสมัยก่อนละ ก่อนที่ มันก็สิมีขายตั๋วเครื่องบิน ก่อนเช็คอินเช็คเอาท์นะครับเนาะ อยู่ชั้น 2 เป็นรองเท้าแตะย่างในห้างเอาเพื่อ นี่คือหมู่ ไปเรื่อยๆ ครับ เมื่อกี้นี่ที่ย่างไปข้างในนะ ตึก ITC Mall ก็มีบริษัทขายไอโฟนเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยทีเดียว ทุกคนแหละ บ่าวเอออกมาแล้วก็เลย <laughs> ให้เราเบิ่ง เมื่อกี้นี่เข้าไปบ่ได้กล้าไปถ่ายข้างใน เพราะหยัง โทรศัพท์คนละยี่ห้อ <laughs> ถ่ายน่าเกลียดนะครับเนาะ ก็เลยมาถ่ายข้างนอกอะไร เมื่อกี้นี่ก็ย่างให้เบิ่งแล้ว สำหรับอัน ITC Mall นี่แหละครับ ตึกกระจก อยู่จงวานนะครับเนาะ จงวานอยู่ใกล้ๆ กับท่าเรือนะครับเนาะ ถ้าสมมติว่าจะอยู่ซิมซาจุย จะนั่งเรือข้ามฝั่งมาก็ได้ มาลงอยู่นี่ก็ได้ อยู่มาเฒ่าของจงวาน แล้วก็ย่างขึ้นมาโลด ย่างขึ้นมาก็สิมีเลย มาหาซื้อไอโฟน หาซื้อพวกกางเกงยีน หรือว่าของแบรนด์เนมแน่ ดังๆ ยี่ห้อแพงๆ แน่ก็เข้ามาซื้อได้ หรือรถไฟฟ้าก็มาเด้อ มาให้ออกประตู A A มันสิมีสองสาม A เด้อ ลองเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเวทว่าย่างไปมาเฒ่าต่อนะครับนะ กำลังย่างไปมาเฒ่านะครับนะ หรือว่าท่าเรือ อยู่จงวาน หรือว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะ โอ้ย ว่าฝรั่งเอิ้นเซ็นทรัลนะครับเนาะ ทางพุ้นก็มี เดี๋ยวสิย่างไปฮอดพุ้นแหละ ไปฮอดอันชิงช้า <laughs> ชิงช้าสวรรค์เนาะ โอ้ย บ้านนอกขนาดนี้ เอิ้นชิงช้าสวรรค์ นี่ตึกนั่นก็จะเป็นตึกที่ทำการของความมั่นคง ตึกความมั่นคงนะตึกนี้ นี่ ตึกความมั่นคงของฮ่องกงเลยนี่ ตอนนี้คนที่อยู่ตึกนี้คือเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจีนนะครับนะ นี่แหละครับผม ตึกความมั่นคงเลย ของประเทศจีนที่ว่ามาดูแลฮ่องกงนี่แหละครับ ตึกนี้ แต่ก่อนตึกนี้อังกฤษอยู่ ตอนนี้เพิ่นมอบให้จีนละ จีนก็เลยเอาเจ้าหน้าที่สำคัญฝ่ายความมั่นคง จุดศูนย์บัญชาการมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็เย็นคือกันนะย่างนอก <laughs> บ่แม่นดอก ช่วงนี้มัน 5 โมงแล้ว 5 โมงมันก็เฮ็ดให้เย็นแล้ว แดดอ่อนแล้วพี่น้อง ก็เลยมาย่างเลาะแถวจงหวานนะครับเนาะ หรือว่าเซ็นทรัลนี่แหละ เดี๋ยวสิย่างไปมาเทา หรือว่าท่าเรือนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าวเวสิให้เบิ่งจุดสำคัญสำคัญของฮ่องกงนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก่อน อันนี้คือคล้ายๆ ที่นั่งอนันตสมาคมอะ ที่แนมเห็นนี่ครับผม ที่เป็นที่ทำการทำงานของเจ้าหน้าที่ คล้ายๆ สำนักนายกประมาณนี้ <laughs> เอาง่ายๆ ซะบ้านเราอ่ะ ครับผม นี่ครับผม ตึกใหญ่ๆ นี่ ตึกสีนี่แหละ ใกล้ๆ กับอัน CCB นี่แหละ ตรงที่เขาเขียนนี่แหละ นี่แหละคือตึกรัฐสภาที่ทำงานของฮ่องกงนะครับนะ นี่คือตึกนี้แหละ ครับผม ใกล้ๆ กันนี่แหละ เนี่ย มานี่ก็ตึกความมั่นคง จุดนี้จะเป็นศูนย์กลางของฮ่องกงอยู่นี่นะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้โควิดเพิ่นหยุดทำการของสวนสนุกนะครับเนาะ รู้สึกวันที่ 28 นะครับนะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายยูทูบนี่วันที่ 25 อยู่ วันที่ 28 นี่รัฐบาลเพิ่นบอกว่าให้เปิดแล้ว ให้เปิดแล้วก็ให้กินข้าวได้ แต่ก่อนให้บ่เกินสองคน บ่เกิน 6 โมงแลง แต่วันที่ 28 เป็นต้นไปเพิ่นสิให้กินได้จนฮอดละ 3 ทุ่มนะครับเนาะ นั่งได้เลยทีเดียว ก็ร้านอาหารก็โอเค เศรษฐกิจก็เริ่มดีนิดนึงนะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ตรงสะพานลอยข้ามจากในตัวเซ็นทรัลหรือจงหวานมามาเทา มาท่าเรือนะครับเนาะ มีป้ายรถเมล์มีจามใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวสิพาย่างไปพุ้นแหละ ไปทางมาเทานะครับเนาะ มาดูบรรยากาศท่าเรือนี่สิไปอันเกาะน้อยๆ เพราะฮ่องกงมันมี 235 เกาะนะ แต่ว่านี่สิเป็นเกาะใหญ่ๆ คล้ายว่าคนที่มีประชากรอาศัยอยู่กันหลาย เรือไปแต่ละเกาะแต่ละเกาะ คล้ายๆ ว่าไปบ้านไปบ้านนั้นตำบลนั้น แต่อยู่นี่บ่มีตำบล มีแต่หยัง มีแต่ว่าเขตนั้นเขตนี้นะครับเนาะ นี่ผม นี่ถ้าจะไปซิมซาจุยก็ เรือตรงนี้เลยทีเดียวตรงไปเลย <laughs> 3 เซน 3 เซนจุด 7นะครับเนาะ ราคาประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวว่าเวสุพาย่าง บนลงข้างล่าง พาย่างแถวข้างเทิงดีกว่า ไปซิมซาจุยได้นะครับเนาะ ไปพะใหญ่ก็มีเรือไปเลยครับเด้อไปลงตรงนั่นแหละครับ ต่อไปนะครับนะ ครับผมก็ มานั่งเบิ่งเรือนะครับเรือเข้าเทียบท่านะครับมาจาก ซิมซาจุยนะครับเนาะ นี่รถเรือลำใหญ่นะสิไปอัน ไหว้เจ้าแม่อันไหว้พระใหญ่ไปลงอยู่บนเกาะแล้วก็นั่ง รถต่อไปเลยทีเดียวนะครับเพราะตอนนี้บริเวณอยู่มาเท่านะครับเนาะ นี่ อันนี้ เรือมาส่งผู้โดยสารนะครับมาจาก ซิมซาจุยมา จงหว่านหรือว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะ3 เหรียญจุด 7 เซนนะครับเนาะ สมมติเรือลำนั้นก็ที่ไปพุ่นละไป ทาง พระใหญ่พุ่นละ บางคนนั่งรถไปลงตรงช่วงก็ต่อนั่งกระเช้าไปก็ได้นะครับเนาะแต่ว่า ถ้าจะนั่งเรือลำนี้ไปแล้วก็นี่ ลำนี้แหละ นั่งเรือลำนี้ไปแล้วก็ไปต่อมันจะมีรถเมล์อยู่ ท่าเรือทางนู้นเลยทางเกาะนั่นเลยนะครับเนาะ แต่สำหรับเรือลำนี้ มาส่งผู้โดยสาร ข้าม อ่าววิกตอเรียนะครับเนาะจาก ซิมซาจุยมา จงวานนะครับเนาะ นี่เบิ่งกันแล้วกัน ทางพุ่นก็ไปทางนี้ก็มานะครับเนาะเพราะว่าบริเวณอยู่ท่าเรือ ของ จงวานมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกขากันแล้วกันไปหลายๆเกาะนะครับเนาะของฮ่องกง แต่ตัวนี้ เป็นข้ามฝั่ง ไป ซิมซาจุยนะครับเนาะ นี่เป็นบรรยากาศกันแล้วกัน ออกมา ก็มีนะครับที่มา นี่ครับผม เรือข้าม ฝั่ง คล้ายๆฝั่ง กรุงเทพไปฝั่งธนฝั่งธนมากรุงเทพนี่แหละ <laughs> อันนี้จะเป็นจากซิมซาจุยมาจงวานจากจงวานไปซิมซาจุยนะครับเนาะ มันจะมีท่าใหญ่แบบนี้สองท่าท่าวันใจกับท่า จงวานนะครับผม นี่ครับผม เพิ่นก็เปิดให้ว่า ให้คนข้ามเลยทีเดียวนะครับนะ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวเวสิไปย่างเล่นอยู่ข้างล่างเนาะ ตอนนี้มาทางเทิงของท่าเรือซิมซาจุยนะครับเนาะ นี่ครับผม มาให้เบิ่งบรรยากาศที่แนมเห็นซิมซาจุย ทางพุ้นจะเป็นซิมซาจุยนะครับนะ มีเรือเข้ามาจอด ให้เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวท่าเรือจงวานนะครับเนาะ นี่คือเรือสงสัยมาส่งพนักงานหรือว่าทีมงานในเกาะในหยังนะครับเนาะ จะมีเรือประเภทนี้แหละ ของบริษัทเหมา หรือว่าคล้ายๆรถเมล์บริษัทนะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเรือของบริษัทส่งพนักงานที่ทำงานในเรือนะครับเนาะ พนักงาน อยู่บ้านเฮาก็จะมีรถรับส่งพนักงานนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีเรือส่งพนักงานจากเกาะมานะครับเนาะ ส่งแล้วก็ออกเลยนะครับเนาะ เป็นเรือส่งพนักงานที่เฮ็ดงานในเรือหรือว่าในเกาะนะครับเนาะ เพราะฮ่องกงมันมี 235 เกาะเด้อ เกาะใหญ่ๆ ก็ฮ่องกง แล้วก็เกาะหลายๆ เกาะ เอ้า ว่าง่าย ไส้กรอกไส้กงนี่ บ่ได้ฮู้ว่ามีชื่อเกาะหยังเกาะหยังแน่ แต่ว่าฮู้แต่ว่าฮ่องกงนี่ 1,300 ตารางกิโลเมตร และเกาะน้อยๆ ใหญ่อยู่ประมาณ 235 เกาะนะครับเนาะ ประชากรอยู่ประมาณ 8 ถึง 9 ล้านคนนะครับเนาะ สิย่างไปอีกบ่อนหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ ย่างมาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆ อยู่จงวานมาเท่านะครับเนาะ ให้เบิ่ง มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ขอบคุณสำหรับคนติดตามบ่าวเวพาเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้พาเลาะอยู่จงวานนะครับเนาะ หรือว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะ ฝั่งฮ่องกงนะครับเนาะ ฝากติดตามกันแล้วกัน กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สำหรับบ่าวเวพาเลาะนะครับเนาะ ทางยูทูบนะครับ ช่องน้อยๆ ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะ ก็ว่าเบิ่งก็ขอให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับเนาะ ขอให้โชคลาภกันแล้วกันนะครับเนาะ เอาตามเฟซอื่นเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ บ่าวเวก็อยากให้โชคให้ลาภอยู่ แต่จักสิ่งใดเนาะ หาเอง โชคลาภก็ได้นะครับเนาะ แล้วแต่บุญแต่กรรม แต่ก็ให้มีความสุขก็แล้วกัน อย่าเป็นโรคเป็นไข้ก็แล้วกันนะครับเนาะ ถ้าฟังหรือว่าเบิ่งยูทูบช่องบ่าวเว คำเกิ้มนะครับเนาะ นี่ ฝั่งพุ้นฝั่งเกาลูนนะครับเนาะ นี่ ตรงนั้นก็เป็นจิมซาจุ้ยนะครับเนาะ ปลากระเบนก็อยู่วัดใหญ่นะครับเนาะ ลองย่างไปเบิ่งก็แล้วกันว่า แต่เพิ่นว่าเพิ่นปิดนะครับเนาะ นี่ ถามเบิ่งป้าย บ่แม่นถามป้าย <laughs> ผมเดี๋ยวสิลาไปก่อนสำหรับทริปนี้ ทริปบ่าวเว คำเกิ้มพาเลาะนะครับเนาะ อยู่จงวานหรือว่าเซ็นทรัลนะครับเนาะ เดี๋ยวทริปหน้าบ่าวเวสิพาไปเลาะอย่างในฮ่องกง ติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สำหรับรายการบ่าวเว คำเกิ้มพาเลาะ ถ่ายเอง เฮ็ดเอง ตัดต่อเอง ลุยคนเอง ฝากไว้ในเด้อ ขอให้มีความสุข สวัสดีครับ